สวัสดีครับผมในวันนี้ครับผมก็จะมาร้องเพลง
One
คนไร้ความสามารถกันนะครับผมงั้นเราไปฟังกันเลย
หนึ่งสองสามสี่
เรียนก็เรียนไม่เก่ง จีบสาวก็จีบไม่เป็น เธอจึงไม่มองเห็น ฉันอยู่ในสายตา จึงต้องยกให้เขาไป เป็นผู้มักผู้ชายแทน เขาคงได้เธอเป็นแฟน มาทวงแค้นกันไป เพราะฉันนั้นคนไร้ความสามารถเหมือนโดนสาปเอาไว้ ให้มีอันต้องเสียเธอไป ไม่มีใครต้องการ มองว่าฉันเป็นคนวิกล ว่าฉันไม่มีตัวตน มองว่าฉันเป็นคนบ้าบอแต่ฉันขอ รักเธอแค่คนเดียว หากวันใด สวรรค์มาโปรด ยกโทษให้ฉันคืนกลับ มามีตัวตนอีกคราว มีคุณค่าในสายตาเธอ ฉันคนนี้ยังรักเธออยู่ กลับมาสู่อ้อมแขนฉันก่อน กลับมาหาดวงใจน้อยๆคนไร้ความสามารถ คนไร้ความสามารถ เหมือนโดนสาปเอาไว้ ให้มีอันต้องเสียเธอไป ไม่มีใครต้องการ มองว่าฉันเป็นคนวิกล มองว่าฉัน มีตัวตน ว่าฉันเป็นคนบ้าบอแต่ฉันขอ รักเธอแค่คนเดียว
โซโล่
ฉันมันคนไร้ความสามารถ เหมือนโดนสาปเอาไว้ ให้มีอันต้องเสียเธอ ไม่มีใครต้องการ มองว่าฉันเป็นคนวิกล มองว่าฉันไม่มีตัวตน มองว่าฉันเป็นคนบ้าบอ แต่ฉันก็ รักเธอแค่คนเดียว
โยกหน่อยโยก
แต่เดี๋ยว โยกยังไม่หายเลย
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย